สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับพี่กุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กุ้งมาตั้งร้านอยู่ที่ถนนคนเดินไทหล่มค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็มาได้เลยนะคะ มี นักท่องเที่ยวมาเดินจับจ่ายใช้สอยเยอะมากเลยนะคะ ฝนไม่ตกค่ะทุกคนมาได้เลยนะคะพี่กุ้งแพนบรรยากาศของตลาดไทหล่มให้ดูนะคะ ร้านพี่กุ้งก็อยู่นี่ละค่ะ วันนี้พี่กุ้งอยู่ล็อกสิบแปดกับล็อกสิบเก้านะคะ ก็เป็นสินค้าโอท็อปจากน้ำก้อนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์กล้วยค่ะ กล้วยแปรรูปค่ะ พี่กุ้งก็วันนี้จะมีกล้วยธัญพืชนะคะ แล้วก็กล้วย stick ค่ะ กล้วย stick อบงา กล้วยหนึบนะคะ กล้วยหนึบอบงาค่ะ แล้วก็มีกล้วยตากค่ะ กล้วยตากทดลองชิมก็สิบห้าบาทนะคะ กล้วยตากไซส์ใหญ่หน่อยก็อันนี้สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะยี่สิบห้าบาท มีขนุนค่ะสามสิบห้า สามถุงร้อยนะคะ ขนุนทอดค่ะสินค้าทดลองชิมพี่กุ้งจะมีให้อยู่ด้านหน้านะคะ ผ่านไปผ่านมาก็มาทดลองชิมตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มีมะม่วงกวน มะม่วงสามรสนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานมาครบหมดเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นโอท็อปจากน้องน้องใหม่ของน้ำก้อนะคะ โอท็อปน้ำก้อฝากติดตามฝากอุดหนุนกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ผลไม้บุฟเฟ่ค่ะทุกคนค่ะ ใครที่อยากของเปรี้ยวอยากเคี้ยวของดองเชิญได้เลยที่ร้านผลไม้บุฟเฟ่นะคะ มาได้เลยนะคะ พี่กุ้งก็ยังขายผลไม้บุฟเฟ่อยู่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ร้านข้างๆก็ลูกค้าแน่นขนาดมากมายเลยนะคะ ดูบรรยากาศของตลาดถนนคนเดินไทหล่มกันนะคะ ตอนนี้คนเยอะมากมายเลยยังฝนไม่ตกมาได้เลยนะคะ ใครที่ดูไลฟ์นี้แล้วอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะคะ พี่กุ้งก็จะพานให้ดูบรรยากาศของตลาดไทหล่มให้ดูนะคะ ร้านนี้ก็ขายดีไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ โอเคค่ะ ร้านนี้นะคะ อันนี้ถ้าใครเดินแบบเอ่อเหนื่อยๆนะคะ ร้านน้ำค่ะ ของเจ๊สำเนียงอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ นี่เลยค่ะอ้าวไปไหนกันนะคะ หนูไปไหน เสร็จแล้วโอ้ยังไม่ได้ชิมเลยไปแล้ว ร้านนี้นะคะก็เป็นร้านน้องใหม่นะคะ เป็นร้านเบเกอรี่ค่ะ เป็นร้านเบเกอรี่นี่เยอะแยะเลยนะคะ อะไรอะไรนะทีรามิสุเออแล้วก็บานอฟฟี่นะคะ นี่ค่ะ โอ้มีน้องใหม่แกะกล่องคืออะไรเอ่ยอันนี้ อ๋อ น่ารักมากเลยนะคะห้าบาทเหรอ โอ้ สินค้าราคาแนะนำน่ารักมากเลยนะคะ ร้านนี้ก็เป็นเอ่อของพื้นบ้านค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ห่อหมกค่ะ อันนี้นะคะเรียกว่าอะไรคะ ข้าวเมานะคะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านน้องก้อยค่ะ ใครที่ชอบกินเอ่อเฟรนช์ฟรายนะคะ ร้านนี้เลยนะคะ วันนี้ก็มีพิเศษเป็นยำใหญ่มาด้วยนะคะ ร้านนี้ก็เป็น ร้านนี้ก็เป็นร้านยำนะคะ ร้านนี้ก็ขายดีอีกร้านหนึ่งของถนนคนเดินไทหล่มนะคะ ร้านนู้นก็เห็ดค่ะ แล้วก็เบคอนย่างนะคะ ก็มาได้ พี่กุ้งจะไม่พาไปเดินตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งต้องกลับร้านนะ ก็ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะแพนกลับแล้วนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวจะถามว่าถนนคนเดินไทหล่มฝนตกไหมไม่ตกนะคะ พี่กุ้งบอกเลยว่าไม่ตกค่ะ มาได้เลยนะคะ ตอนนี้ทุกร้านพร้อมให้บริการสำหรับทุกๆคนแล้วนะคะ มาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆเลยที่พี่กุ้ง ให้ดูกันนะคะ มาได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ อยากจะซื้ออะไรโอท็อปหรือว่านวดนะคะ ด้านนี้ก็มีหมดเลยนะคะ แล้วก็มียาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ มียาวไปถึงตรงนู้นเลย พี่กุ้งไม่ได้พาไปเดินดูนะคะ เดินดูกันแค่นี้นะคะ บรรยากาศสดๆนะคะ มาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโอท็อปน้ำก้อนนะคะ ผลิตภัณฑ์ผลไม้แปรรูปร้านพี่กุ้งเองนะคะ ฝากติดตามด้วยฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ แล้วก็ผลไม้ดองบุฟเฟ่ค่ะ ฝากอุดหนุนพี่กุ้งกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน